สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Sirin จะชวนเพื่อนๆไปซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะ ปารีสโต ที่คูเบ เราขับรถเพื่อไปซื้อของที่นี่ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ ไปกลับก็กว่า สาม ชั่วโมง Sirin ไปถึงที่นู่นช่วง จะบ่ายโมงแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวแวะกินอะไรรองท้องก่อนละกัน รอบนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะ เพราะจะเป็นการซื้อของที่วิ่งไปซื้อไป เพราะเราจะต้องรีบกลับมารับเด็กๆที่โรงเรียนกันต่อ เลยไม่มีเวลามากพอนะคะ ที่จะถ่ายมุมนู้นมุมนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่แหม ไหนๆก็ไปแล้วเนาะ อะ เอาสักหน่อย งา เอางาขาว งาดำ อะไรเอ่ย เป็ดค่ะ เป็ดย่างค่ะ Sirin อยากกินเป็ด เดี๋ยวเราซื้อเป็ดกลับบ้านกัน และนี่ ดูนี่ ปีกไก่ น่องไก่ เครื่องในไก่ โอ้ย น่าเอาไปจับทอดให้หมดเลย ดูดูซี่โครงหมู วิ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ซิลินซื้อยกลังนะคะ เพราะว่านานๆมาทีเนาะ ไอแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยยกลังมา แต่ว่าพอจะเอากลับบ้านเราเอากลับแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องใส่กล่องเก็บอุณหภูมิไป พ่อเลี้ยงซื้อขนมโมจิมากินในรถนะคะ ระหว่างกลับบ้าน สามกล่องสามรส รสนี้นะคะเป็นรสทุเรียน เขาไม่กินทุเรียน แต่เขาบอกเขาอยากจะลอง ซิลินก็ถามจะกินในรถเลยเหรอ เขาบอกใช่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแล้วกัน แกะออกมาแล้ว กินในรถแล้ว เขาจะ รู้สึกอย่างไรใหญ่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  แกะออกมาแล้ว อืม Ça sent?
Oh, ça sent la mandarine.
Ah bon?
Ouais.
C'est bon?
Ça sent.
<laughs> C'est bon ou pas bon? Ça sent mandarine, ça va? Tu peux manger durian là. Tu vois? C'est excellent. <laughs>
Bon.
Très bien, chérie. Bravo. กินได้กินได้ ซิลินกินอันนี้ชอบอันนี้ อันนี้ทำง่ายนะคะ เพื่อนๆทำเองที่บ้านก็ได้นะ ทำง่ายมากเลย แต่เราไม่ทำนะคะ ขี้เกียจ อร่อยข้างในเป็นงาดำ อันนี้เป็นน้ำซอสเป็ดที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวซิลินจะเอามาปรุงใหม่ แล้วเป็ดนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะคะ แล้วก็ลวกบะหมี่ เป็นบะหมี่เหลือง ได้แล้วค่ะ กาน่าลาเก้ เป็ดย่างนะคะ สูตรของคนจีน มีผัก น้ำจิ้มอันนี้ซิลินปรุงใหม่นะคะ ซิลินใส่เอาน้ำซอสของเขานั่นแหละ เอามาใส่น้ำกะทิ งาบด ถั่วบด แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนะคะ เพราะเขาเค็มมากอะซอสเขาที่ให้มา เขาจะออกหวานเค็มนะจ๊ะ แล้วก็บะหมี่ เราจะกินกับบะหมี่ กลายเป็นบะหมี่เป็ด เป็ดหนึ่งตัว ยี่สิบเอ็ด ยูโร มื้อนี้กินกันห้าคนจ้า จุกๆ
Noé, il dit qu'on ne pouvait pas faire de,
อืม
de...
อร่อย
Pas.
Il nous avait envoyé ces images de Krementchouk il y a quelques jours pour appeler à l'aide.
Oh non, non, pas ce morceau-là. Pas ce morceau-là.
Aujourd'hui, son amie ukrainienne a trop peur.
Pas ce morceau-là.
Part à contre-cœur.
Mm, la sauce est excellente.
Alors que la menace grandit sur Odessa, David, un entrepreneur boulanger, a pris ses dispositions. Pour rester, ce Français d'une cinquantaine d'années a déménagé.
On a prêté ce studio parce que tous les jours, la sirène qui retentit à chaque instant et qui nous empêche de prendre du repos.
Sur les mille sept cents Français expatriés, quelques trois cents sont toujours en Ukraine ce soir.
L'un des buts de guerre de Vladimir Poutine est de conquérir Odessa, le principal port encore détenu par l'Ukraine sur la mer Noire. La ville compte un million d'habitants, dont les trois quarts parlent russe, ce qui ne signifie pas qu'il souhaite être envahi par la Russie. Sur place, nos envoyés spéciaux Esther Lefebvre, Antoine Fautric et Irina Fournier.
Les couleurs de l'Ukraine s'affichent chaque jour un peu plus à Odessa. Pourtant, c'est en russe que
อันนี้เป็นหัวเป็ดกับคอเป็ดที่เมื่อวานเราไม่ได้กินนะคะ ซิลินเก็บเอาไว้ส่วนนี้ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นน้ำซุปเป็ด <laughs> กินหมด กินแบบคุ้มค่ามากอ่ะ อยู่เมืองนอกนะคะ ใช้เงินคุ้มค่าค่ะ อันนี้ที่เหลือจากเมื่อวาน เดี๋ยวเราก็เอามากินวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด วุ้นเส้น อื้อหือ อิ่ม อร่อย หมดทุกส่วนของเป็ด กินหมด